ใครขับคันนี้เนี่ยว่าเท่แน่นอนครับ เท่ทั้งรถทั้งคนครับ สุดจริงๆนี้ โอ้ ผมไม่รู้ทำไมผมชอบเสียงเครื่องเน็บมากเลย รับใจจริงๆ
เท่อย่างมีสไตล์ เท่อย่างอันดับหนึ่ง TS 6020 ค่ะ ผลิตจากบราซิลนะคะ อันดับหนึ่งที่ผลิตอ้อยของโลกเราเลยนะคะ อย่างแรกเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวและที่หนึ่งของเรา TS 6020 นะคะ คันนี้น้องไปอุดรค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจเราแล้วก็เสียสละเวลามานะคะ ขอบคุณมากเดี๋ยวกำลังพร้อมส่งและน้องคนนี้นะคะ อย่างแรกเลยเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าสเปคคันนี้ที่ไปอุดรเขามีอะไรบ้าง ด้านหน้าเลยนะคะ ชุดใบมีดนี้ไม่มาจากเมืองนอกแน่นอนเป็นของไทยนะคะ เป็น 8 ฟุตนะคะ แต่เวทตัวนี้ มาจากบราซิลนะคะ เสร็จปั๊บอ่ะเราไปดูต่อกันดีกว่าค่ะว่า คันหน้าสเปคเห็นลูกค้าก็อาจจะมีถามซ้ำๆว่าคืออะไรคันหน้า New Holland นะคะเป็นแบบนี้ คันหน้า New Holland นะ เครื่องเนฟนะคะ รุ่นนี้มีอินเตอร์คูลเลอร์เดี๋ยวเราไปนับนะคะว่า4สูบ110 แรงม้าเป็นยังไงอ่ะมาย้ำนิดนึง TS 6020ไม่ได้มาไม่ได้เลยนะคะ ต้องมาจับจองนะ เป็นเกียร์ 12 คูณ 12 นะคะ ตัวนี้เราทำเราให้ยางไปใหม่นะคะ เป็นไซส์ 34 เคยเห็นไหมสีนี้ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งขอไปนะคะ เป็นเวทสีน้ำเงินนะคะ และตัวหนังสือสีขาวเป็นเวทของเรานะคะ แน่นอนว่าของช.ด่านช้าง กรุ๊ปค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ลูกค้าจัดไปเป็น ผาน4นะคะ อย่างที่บอกไป ไม่ว่าจะเป็นผาน4หรือผาน8ก็ได้ หรือเครื่องตัดหญ้าก็ได้ หรือปลูกอ้อยหรือมัน แล้วแต่ลูกค้านะคะที่เอาไปใช้นะ แต่คันนี้ที่ไปอุดรลูกค้าขอเป็นผาน4ค่ะ มีกระบอกช่วยยกด้วยนะคะ จากเมืองนอกเรามาดูใกล้ๆกันอีกรอบนึง สองข้างเลย อันนี้ก็คือมาจากบราซิล แต่ว่าผาน4เราไม่ใช่นะไทยนะจ๊ะ มียุบหลังคาให้นะคะ 20 เซนนะ และหลังคาเป็นหลังคาเหล็กนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูแล้วกันเหล็กจริงไม่จริงอ่ะก่อนจะขึ้นไป ฟรีไปเลยแปรงกองเปียกให้นะคะ ข้างในคือมีกองให้นะคะ ตามคลิปเก่าๆเราได้ สี่สูบนะคะ สี่สูบนะ ไปเดี๋ยวจะไปเคาะให้ฟังว่ามันใช่เหล็กจริงไหม ได้ยินเสียงนะคะ ไม่ใช่ไฟเบอร์นะ เป็นเหล็กนะคะ อันนี้ก็คือมาจากบราซิลเช่นเดียวกันนะคะ คุณน้องเขาพร้อมส่งแล้ว เป็นสเปคคร่าวๆแต่อยากรู้ว่าข้อดีเป็นยังไง ข้อเสียเป็นยังไง เดี๋ยวเราทิ้งใต้คำอธิบายไว้ให้นะคะว่าลิงก์ไหนนะจ๊ะ แต่คันนี้ไปอุดรนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าอีกครั้ง เดี๋ยวเราจะโชว์รถเล็กๆน้อยๆนะคะว่าเกียร์ 12 คูณ 12 ท้ายใหญ่ท้าย Ford สุดฮิตเป็นยังไง ตามค่ะ
นี่ครับเท่ไม่เท่ดูกันได้ครับโอ้โห พี่สุดหล่อของเราครับ TS 6020หรือว่าคนขับครับโอ้โห ใครขับคันนี้เนี่ยว่าเท่แน่นอนครับ ยกใบมีดกันให้ดูหน่อยนี่เป็นไงครับ ชิวๆครับรถใหม่ครับ TS 6020นี่ฮะ นี่ฮะ หางครับ ยกหางให้ดูกันด้วย นี่ฮะ อันนี้ผ่านบุกเบิกครับผ่าน4ครับ บางคนบอกจะเอาผ่าน3บอกโอ้ยผ่าน3อย่างนี้ต้องใช้อย่างน้อยต้องใช้ผ่าน4ครับ TS 6020สบายสบายครับ นี่ฮะ เอาไปบุกเบิกกันเลยฮะ นี่ฮะเดี๋ยวมาดู ไฟครับไฟก็ต้องติดหมดนะนี่ฮะไฟเวลาก่อนออกต้องดูความเรียบร้อยครับโอ้ยเดี๋ยวเราแสบตา <laughs> ไฟ นี่ฮะ ไฟเลี้ยวก็ต้องมีฮะนี่ เป็นไงฮะ ต้องดูความเรียบร้อยครับก่อนส่งต้องดูความเรียบร้อยทุกอย่างแม้กระทั่งระบบไฟนะทำความสะอาดเนี่ยไฟส่งส่องผ่านเนี่ยเห็นไหมโอ้โหสว่างแสบตาแล้ว เนี่ยอันนี้มาจากนอกนะครับไม่ใช่ติดที่เรานะ มีไฟพงพามาก เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูสองเผาให้หน่อยฮะ นี่ครับ ต้องยกล้อให้ดูกันด้วย แบบนี้นี่ฮะ นี่ดูมาเช็คสองเพลาครับ หมุนล้อ นี่ฮะ นี่ฮะสองเพลาเข้ามาจากครึ่งงักงักงักฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เพลาเดียวเอ้ยถ้าเป็นเพลาเดียวล้อมันจะหมุนง่ายๆใช่ไหมครับนี่สองเพลาขึ้นจะมีไฟขึ้นเตือนอยู่อย่างนี้ฮะ ไฟขึ้นเตือน สองเพลา นี่ฮะสีเขียวๆไหนเราเอาสองเพลาออกครับกดปุ่มไหนเอ่ย นี่ฮะ ไฟนี้ก็จะหายไปเลยลองดูล้อครับ สบายสบายครับหมุนนี่สองเพลามันไม่ได้เข้าแล้ว แค่นั้นเองฮะเช็คง่ายๆครับ เดี๋ยวมาซิ่งให้ดูกันนะว่าเป็นยังไงครับ TS 620กับพี่สุดเท่ เดี๋ยวขอวงกว้างหน่อยขอจะได้มี ระยะทางในการ ซิ่งครับ นี่ครับเอาละ TS 620ของเรา โอ้โหเท่ทั้งรถทั้งคนครับ สุดจริงๆนี้ โอ้ ผมไม่รู้ทำไมว่าทำไมผมชอบเสียงเครื่องเน็บมากเลย รับใจจริงๆนี่ฮะ โอ้โหเสียงมันแบบ ไหนขอเร่งเครื่องให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไง โอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะ สุดจัดฮะอันนี้ทีต้องสุดอ๋อคันนี้จะเป็นท้าย Ford นะครับที่บอกไปท้าย Ford หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ท้ายเฟียนะบางคนเข้าใจผิดอันนี้เป็นท้าย Ford เดิมๆครับถ้าท้ายเฟียไอ้ตรงเนี้ยมันจะเรียบนะฮะ ไอ้ตัวสะโพกจะเล็กกว่านี้ แต่นี่เป็นท้าย Ford ครับใช้ก็เหมือนรุ่น 40 ครับเกียร์อะไรเหมือนรุ่น 40 เลยเกียร์2คูณ12แล้วก็เป็นท้าย Ford ครับนี่ครับ เอ๊ปีบแต่เอาเลิกเอาใจครับขอให้ลูกค้ามีชื่อเสียงก้องกังวานอย่างกับแต่รถคันนี้ครับให้ดังๆไปเลยครับกับช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี้ที่เดียวกับ TS 6020 ครับ
ระฆังที่ดังอย่างกังวาน ก็ดังอย่างปังๆเหมือน TS 6020 คันนี้นะคะ เป็นไงบ้างนะคะ เป็นการทดสอบรถเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่ส่งไปให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube นะคะ IG เราก็มีนะคะ TikTok เราก็มีนะคะ แล้วก็ถ้าจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับทั้งอะไร แล้วก็ ข้อมูลเกี่ยวกับรถแทรคเตอร์นะคะ แนะนำให้เข้าไป Facebook นะคะ ถ้ารถไถก็จะเป็นขายรถไถขีดช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ส่วนอะไรจะเป็นขายอะไรนะคะส่วน YouTube นะคะ เราก็rerun ดูได้นะคะ ก่อนที่เราจะมาเจอตัวจริงกัน ซึ่งเรานะคะ เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์แค่นั้นเองนะคะ หรือไม่ก็โทรมาหาพวกเราได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกทิ้งเบอร์โทรไว้ได้นะคะ และเราจะโทรหาคุณเองค่ะ ฝากพวกเราด้วยนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวช.ด่านช้าง กรุ๊ปค่ะ สวัสดีค่ะ